ทิมบอกว่าเมื่อตายแล้วต้องไปเจอยมบาลยมทูตจริงไหมครับอาจารย์ ถ้าเรามีสมมุติเราติดกับสัญญาอยู่นะครับก็ต้องไปเจอยมบาลและยมทูตครับช่วยไขข้อจิตนี้หน่อยครับกราบอาจารย์ครับต้องเจอครับเพราะเรามีสมมุตินะครับแต่ถ้าเราอยู่ใน เกาะเกาะหนึ่งไม่มีศาสนาครับไม่มีอะไรเลยครับ แล้วท่านตายไปท่านจะเจอยมบาลไหม ไม่เจอหรอกเพราะมันไม่มีสัญญายมบาลตัวแบบไหน เข้าใจไหมครับ ท่านเจอตัวอโนเกะไหมครับอโนเกะ อโนเกะเฮียอะไรอโนเกะ เข้าใจไหมครับอโนเกะก็คืออะไร ก็ยมบาลเหมือนกันครับอโนเกะภาษาเทพเรียกอโนเกะนี่กูแต่งขึ้นมาเอง นะครับฮานาเกะนี่คือวิญญาณนะครับอโนเกะอโนเนะ เพราะงั้นแล้วมันเป็นสัญญาเรามีสัญญาแล้วทำไมฝรั่งมันไม่เจอยมบาลเรา ทำไมไปเจอพระเจ้าไปเจออะไรคตศิลป์เพราะงั้นมนุษย์เหมือนกันไม่ใช่เหรออันนี้เกิดจากสัญญาครับถ้าเราสัญญาทางพุทธก็ต้องเจอยมบาลเพราะยมบาลนี่เป็นคติของพราหมณ์เป็นคติของพุทธของจงคนจีนนี่มียมบาลมียมทูตเทเวเซียแต่พอไปตะวันออกไม่มีแล้วครับเป็นนั้นมีมูฮัมหมัดเป็นพระเจ้าโน้นอนุเป็นคริสต์อันนี้เป็นศาสนาเรื่องความเชื่อนะครับแต่ถ้าถามจริงๆท่านตายไปต้องเจอยมบาลไหมเจอชะตากรรมที่จะต้องเจอนะครับเจอด้วยสมมุติของท่านมีท่านจะต้องไปชดใช้ในกับ นรกของท่านนะครับเพราะว่าท่านยังอยู่ ในสมมุตินะครับต้องแยกออกมาให้ออกนะครับ สุดาขอน้อมวิงวอนพระอาจารย์อยู่ต่อเพื่อแสงพระธรรมเจ้าค่ะนี่อยู่มา10 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนเขาก็ขออย่างนี้แหละครับ ตอนนี้หมดแล้ว ตั๋วที่ยืนมาหมดแล้วปีหน้าหมดแล้วครับ นะครับบ้านสวนท่านยังไม่ถึงการสลัดคืนนะครับเราไม่ต้องสลัดคืนครับกูเก็บทั้งนั้นเลยครับไม่มีการสลัดคืนไม่มีการไปไม่มีการมานะฮะไอ้นั้นมันเป็นแค่ธรรมชาติสลัดคืนพูดไปตามอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าเข้าใจอย่างนั้นเข้าใจผิดท่าน ธุลีดินนะครับขอบคุณพระอาจารย์มากครับที่อาจารย์บอกเรื่องอิทธิบาทสี่ในการยังธาตุให้อยู่ที่ตั้งยัง ไงมาตายเพื่อรอใครสัญญากับใครดังที่พระเจ้าตรัสรู้พระอานนท์นะครับอันนี้ยังไม่เข้าใจคำถามนะครับ ท่านที่อยู่ต่างประเทศก็เข้าคุยกับเอื้อยนะครับ สามเณรมีอาบัติปาราชิกไหมจ้าหลวงพ่ออาบัติปาราชิกครับ นะครับถือว่าเป็นนักบวช ก็ถือว่าปาราชิกอยู่เพราะอยู่ในเพศที่พร้อมจะเป็นพระ นะสามเณรก็เหมือนผ้าขาวเป็นนาคแต่ว่าเป็นนาคที่มันบวชจะยังไม่ถึงการที่จะบวชนะครับแต่ถ้าหากว่าระหว่างนั้นเราไปเสพเมถุนนะครับก็ถือว่าเป็นอาบัติปาราชิกไปเพราะเรายังอยู่ในไตรสิกขานะครับ ปาราชิกครับ